ฝนกำลังสิตกเด้อเฮ้ยวุ้นนะจุนเจ้าลมเป็นลมยามหนาวบวมเหมือนเดือนสิบสองแล้วแหละบางทรงคือสิเป็นเดือน,าอนหาเดือนโกเนาะฝ่าห้องมาพึมพึมวุ้นนะแหล่มาแล้วคุณเออโอ้แอบบ้างสบายดีอีกรอบได้ทผู้ชมสบายดีขอแม่พี่น้องเอ้ยกับน้องพากันเลือกเสือพากันเลือกเสือห่อไฟห่อมันไฟเบลด์ด,ดุนด่วนๆพี่น้องเกล้จะได้ใกล้จะงามจะไกล้จะแงมคนละถุงเอ้ยน้อง ไป็นไหหมูเป็นมาแต่เล่าเทิงเหมือนเนาะเป็นมาเต้คุณคุนว่าบางคนกระจูนชีบุมีหดเสือขาหนุ่มที่เราคือทั้งปุ่นนะข้าเจ้าบุณยมียังเลยไฟฟ้าก็ยังบุ๋มมีบุ๋มมีหกไผ้าเกื่อนบัวร้ายกระซำผีกระท้ายแอนสติ๊กแล้วก็เอาเกื่อนห้านล้วถูกป่าเอ้ยเขาก็ขัดเมนเท่าได้ไปเห็นแล้วก็สงสารหมูสงสารหมูคุณน้าหน่อสงสารหมูคุณน้านำฮาเฮ้ยฮอน จุเองพากันเอาเสื้อผ้าาให้โตเฮ้ยงามบองงามกับอดอเฮ้ยบัจักนะคะเฮ้มันก็มีแบบัยรุ่นแน่เธอเองยังให้ตัวเป็นัยรุ่นตกใจละลายมาเบิร์กันเถิดเสียเสื้อผ้าไปหงอนหาลูกหเต่าหมันเี๋ยก็ได้ได้เอ็มบอดี้ไซด์ด้นจุดนี้ขงสดี้ไใจลายใจลาย นี่ละพี่จะสูมน้องไปได้มันจะบริสเกาแต่ว่ามันจะมันมาแต่ไกลนั่นน่ะมันจะมีเทปเอาเสื้อผ้ามาให้ดลยมันมีแบบไม่รู้ร่นให้นี่หเสื้เชิ้ยาวกับพ่อจะเป็นหนุ่งเห็ดวี่เส้นนล้ก็ใส่ได้ไม่ต้อง xin <Risons> em bên phải xin <laughs> <esa> oh oh. oh oh. em yêu em lê và lê quang lương yêu nhạc mặt Cái quanh quanh cái quanh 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 vậy quanh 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 quanh

มีคนถูกแงุคนนะูกเขาบอเคยเห็นหมู่เลยถูกกระเถอเขาไม่เห็นหมู่นี่ถูกแงถูกจนมนีเงินใช้เงินถานมาคอคว่ากับบมีนะกบตาดเอาอยู่น้ำการจากคนนะซเจ็ดสบายดีเพื่อนสบยดีอันอยู่บ้านแห้วนั้นกระบบถูกแหงดอก เอบาทสีมีาสิได้ไปส่งอดชูคือเราว่าคณะชูต่อไปไม่ได้บานสนเก็ดกันกรได้บันถ่ายอยู่บ้านห้าืองห้าหกอ่บ้านไหนเด

ผ่อว <ümüz> ่าโจโจน่ะเพิ่นก็ได้ลายเมียเนาะอันนี้นะลูกเมียก่อนเมียก่อนเพิ่นก็ตายพ่อพ่อเดียวแต่คนละแม่พ่อเดียวเนี่ยคนละแม่เมียก่อนเพิ่นก็ได้สามคนสามเนาะมีแต่ไม่ยิ่งแล้วก็บแบบนี้แหละเมียเพิ่นตายแล้วก็มาเอาอันแม่์บาโจ้แม่์บาโจ้นี่ก็มาได้กันสี่คนกันเสียชีวิตคนหนึ่งก็เหลือดสามคือเก่าก็เป็นไอเนาะบวกกันหกคนคนละแม่ผ่อเดียว มันเลยพอเสียชีวหคนออมตายกับคนถ้าเหมนราบาวหยไปกับอนนี่ต่นี้มึเมียก่อนนะดาหนงตาออกไปนาเอาบอเคยยนไถูกปัเอเนาะมเดียวกันเนาะเผื่อมีถูกแนีจะทำเพ่ ถูกๆไฟฟ้ากับผมมืพี่น้องเลยอยู่บ้านน้ำไปยังตักหาแสมัยนั้นน้ำกะหาบเอาพี่น้องอันนี้เทาแบบบ่ได้แบบว่าเทาแต่เนาะเขาเห็นมีคนณีเขาเห็นสงสจานหาบหนามพอได้หน่อยพี่น้องเอ้ยแต่ละมือน่ะมือจริงย่างเหมือนสาวซิฟกับหาบย่างมือแรงซิฟก่าหาพี่น้องเป็นย่างเผื่นคืออดคือทนเพราะว่าเพลินกะเคยไปอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกะ มันไปอยู่เฮงเลยเนาะเลยว่ะเป็นคองกระเจ้าขั้นบนฮิดคองก็เจ้าเคยหาบเคยอะนะสมัยแต่ชิมเฮายังหน่อยกับแบบนั้นแล้วหาบเงินกันนั่นแหละเนาะหาบคือกันนั่นแหละชิมเฮาบันมัตกมาสมัยนี่แหละกขบบ่ได้หาบพี่น้องเอ้ยพอไปหาบกับป้าเท่าบานนี่ก็จับบ่ได้ต่อไปเพิ่นกับซนี่คือกันอยู่พะว่าต้อนนี้ไพ่กับบ่มีก็ได้หาบเฮากับตะกี้เฮาบ่มีไพ่ น้ำกินก็ได้ไปเผาน้ำใส่ก็ได้ไปเผา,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 าเห้หมดนะคะสะเอาน้ำบวกหัวบวกคุยข้าวกับมีคือก้านสช่ไมครับยามสิลุงหายลงหนา้าห้าพื้นคือก,าก,ก,ก้านนาัน่นแหละพีกินตะกี้ข้าวกับก้านยู่แต่มันใส่ต่างกันเนาะแตกกับบ้านใช่อยู่บ้าานกับบ้านวก็เลยหมูแซเมียวอนขึนไปเอาผัวอ,อยู่ไกลเนาะพี่นาะผ้าอีผ้ากับเช่นโบ,บเห็นเนาะใ่ไหมหมูดุเดียวกันก็เลยว่ามาเพาะกันพี่น้องเอ้ย เลยว่าเสือผามาให้มูอยู่กันอยู่แบบธรรมชาติขันเหมินที่จักห้างไปไปหอะกับสิไปเกนบักยางนี่ขันเมนมันอยู่ใกล้กันเ่ยไน่้มันผิดไกลเนาะจนคาโรกาเป็นสามเซนสี่เซน ชับนซกี่พี่น้องเอ้ยน้ำกับเพือชีปินเฮ้ยเพื่อชีวิตตะพังเซ่เนาะน้ำเซ่บตกนะเสื้อผ้าท่ใส่ก็มีแต่นเคนอาหารเอนัตักน้ำเซ่บักตาก ตะพังเซ่พี่น้องเอ้ยมันบ่ได้นมันสีธรรมดาเด้อขั้นผูุขาย่านขืนบุพเพเคืองตะพังตะพังเซ่สามูุขาย่านถิ่มหาบทั้งลงมากคือเข้าอยู่ข้าวกระเนฮ่ยกระโลดมันเคยแล้วมันกระกระแหวกู่เฮาไปหาดนำหวยประแดกดแล้วอย่างมันประถุปานี้หาผลข้าวซี่หาบคู่รอดผลข้าวกระบอพทอ หาทังเพื่อพี่น้องเ้ยมือละสิบปลายว่ะสัตอนเสราเจ็ดหาตอนแรงเจ็ดหาพี่น้องน้ำใสเพื่อจะพอในครอบครัวของเพิ่นน่ะมีอยู่สิบเจ็ดคนว่าัอยู่ร่วกันไม่กับนป้าชาวคนว่าสะอยู่ร่วมกันพี่น้องอยู่ได้ยังไงเนาะ มันบัวผ้าขาวสองผ้ามวนะข้สอง้าหนึ่งข้าวมหมดสองเร่งสอป้าตัวน่ะหยางมาแล้วกุณขยางมาแล้วพุพูดคุณน้องกินดาผัวบ้ากินดาม่รกินดีเตยังอันนั้นเต้เห็ดบอลมากแต่ซน้อ ma thang đáy à nà, phù. ăn cả cạo nhảy xài cả một mi, nhàng, nạp một bạc tin một nọ là ban kẹo quật đơi, tín tin này rồi nè phù. จักซื้อยังเนาะนะซื้อขวดน้าซื้อขวดเป่าขวดน้ำเป่ามามาเลี้ยวมาเลยเดินมาเลยนานย่างเลยพี่น้องเออเออน่ะนะมาแล้วอุ้ยนี่นะควรจะเพื่อไม่เนี่ค่ะน่ะเพื่อไม่เดินกันละไกลเติบเลยอ๋ออ๋อ ก๋ยเวกินวเจหวานนันเชื่อมวันเดิเวลาคนเชื่อมนเขาให้ที่นั่นตลอดเขาบป็หายป้าไห้กินดสองปีลบรชกาไปเลยเขาไปทหมอู่ากแยอะไรอย่บอเนี่น้อยเอ้ฟังเนาะยุทพุ่นอะ าบอว่าคนอื่นจะมีความเสื่อหรือบ่เนาะแต่ว่าทางนึ่งใตอนนี้มีความเสื่อ่ะยังเดล็กของยังเดล็กของกันในท่านั้นทังบาททั้งาทหนูค่ะนยังเด็กของกันอยู่เย่ามากถูกที่ี้ก็ได้กระสุนกระสุนนะยตะัวตะยันตะยันตะยันตยันต่ยัาตะยเนตะยันตะยันตนตะยันนตยัยเ็นยันยัตนานันะน